<coughs> Good morning โอ้ บ่แม่น Good morning กราบงามๆ ครับ กราบสวัสดีครับ สวีดัสครับนะ สวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี กราบสวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยๆ เอ้ย เจ้าของนาบ่สิว่าครับ <laughs> กราบสวัสดีทุกคนที่เคยรวย เตะแม่งทิ้งความเฮงซวยก่อนจะถึงปีใหม่นี้ กราบงามๆ เนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ นอน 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 โอ้ สาวน้อย นี่ครับนะ ถึงเวลามาเยี่ยมมายาม เขาเรียกว่าแงบเนาะเพิ่น ผมเหมือนว่าแงบเนาะ ผมมาดักเคโรไว้ครับนะ เคโร เคโร หรือกบนะครับนะ โอเคนะครับ นู่นครับ ระวังแล้วกันครับ <laughs> ห่าเจ้าของนาเพิ่นด่า <laughs> โอเค เราจะเดินไปแล้วครับเนาะ ว่าจะได้จะโดนไหม มาลุ้นมาเชียร์มาชม ฝากแม่ฮ้างแม่หม้ายแม่มานและแม่ลูกอ่อน ติดตามแล้วก็ติดใจหนูด้วยครับ ของเขาดีจริงๆ นะ กำลังมาเลยนะ สีแซ่บขนาดนะ ก็ขออนุญาตหยาบโลดครับ โอเคนะครับ มาทงมาทาย้ำนะ โอ้ย อย่า โอ้ย คือเสียใจตั๋ว บ่ถืกแต่ โอ้ย น้ำตาจะไหล ย้ำนักย้ำหนาครับ เลปโตสไปโรซิส หรือโรคฉี่หนู โอ้ย โรคฉี่หนูกำลังระบาดหนักเลยทีเดียวเชียว โอ้ บ่ถืกใจครับ โอ้ย น้ำตาสิไหลตั๋ว โอ้ เสียใจตั๋ว โอ้ มันฆ่าชีวิตชาวไร่ชาวนาไปตายหลายต่อหลายล้านคนแล้ว โอ้ ต้องระวังครับ ต้องใส่รองเท้าบูท แต่ผมไม่ใส่ครับ ที่ผมลืมคาว <laughs> โอ้ มึงเนี่ย โอ้ บ่ได้ เสียใจแต่ โอ้ นี่ครับ ภารกิจครั้งแรกเลย สิ่งผมไม่โดนเลยครับ โอ้ คือน้ำตาสิไหลตั๋ว คือเสียใจแต่ โอ้ เสียใจอย่างแรงครับ ครั้งแรกก็ไม่โดนซะแล้ว โอ้ มึงเนี่ย โอ้ น้ำตาจะไหลหลั่ง โอ้ เอายังไงก็ได้ ขอให้ได้มา ผมได้หมดแหละ ถ้าสดชื่นครับ เล็กได้ใหญ่โดน ไม่โดน โอ้ย น้ำตาจะไหล อย่างที่น้อยก็ได้ปลาเข็งครับ ปลาหมอคางดำอยู่เหยื่อมันแหละครับ โอ้ย น้ำตาจะไหล ไอจังเลย โอเคนะครับ หลังที่ 2 จะเป็นยังไง โอ้ ก็เสียใจเถอะวะ โอ้ย ติดยายังพอเลิกได้ครับ แต่หีฆ่าให้ตายยังไงผมก็ไม่ยอมเลิกครับ โอ้ยนะ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเป็นเหมือนกันแหละ <laughs> โอ้ย เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่า ติดหีฆ่าให้ตายก็ไม่ยอมเลิก มันยังไงกันแน่นี่เนาะ <laughs> หลังที่ 2 โอ้ย สาวน้อย นี่ครับ บริเวณนั้นครับนี่ นายเข็มเนี่ยเขาอยู่บูพุ่น <laughs> ติดยายังพอเลิกได้ครับ แต่ติดหีฆ่าให้ตายยังไงหนูก็ไม่ยอมเลิกครับนะ น้ำตาจะไหล ขออนุญาตหยาบโลนครับนะ เอ้า มันสาวน้อย โอเคนะครับ จังไรวันละนิดจิตแจ่มใสอย่างที่ผมบอกครับนะ ถ้าชนใดไม่มีความจังไรในจิต ถือว่าชนนั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ โอ้ย ทำไม สูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปเลยแน่นอนครับนะ โอเคนะครับ ผมจะย่างนะครับนี่ โอ้ สาว โอ้ย ถ้าลื่นนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ หลอนลื่น ไว้ โอเคเนาะ หลังต่อไปจะเป็น ผมว่า โอ้ นั่นครับ นั่น ปองแมงปองแมง นี่พวกแก้ทั้งหลายแหละ ตื่นเลยพวกแก้นะ พวกแก้นะ แก้นะ มันแก้ได้นะ แก้นะ แก้เพื่อมีความมีแฮงก็เท่านั้นนะ จะบอกให้ <laughs> รู้จักทำการทำงานนะพวกแก้นะ ตื่นมาแล้วทำงานทำงานนะ แก้นะมันแก้ได้ครับ แก้เพื่อความมีแฮงก็เท่านั้นนะ จะบอกให้ โอ้ บ่ถืกอีกแล้วครับ โอ้ คือ โอ้ โอ้ นี่เจ้าปู่เอ้ย ถืกจักโตแล้ว ทำไมจึงบ่เสียฟอร์มนะ โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ โอ้ ใจคือหดหู่ซะครับ โอ้ย อุ๊บ อุ๊บ โอ้ บ่ถืกอีกแล้ว มันเบิดสู่โตแล้วบ่ครับ จั่งใดนี่ โอ้ น้ำตาจะไหล หลังที่สองก็ไม่ได้ก็ไม่โดน โอ้ย ผมคือใจอ่อนเหรอพี่น้องลุงป้าน้าอา โอ้ ตะวัน <laughs> เป็นได้แนวแก้ตัวใหม่สดชื่นกันละไป <laughs> ฝากลุงป้าน้าอาไปกระจายข่าวให้ได้ว่าขมแต่ดี โอ้ ไม่ใช่แล้วแหละ โอ้ย นะ เข้าเรื่องเข้าราว โอ้ย โอเคนะครับ ไม่ได้แล้วครับ ผมก็เสียใจทำนะ ดูกันยาวๆ ไปเลยครับ ดูกันให้ตาเปียกหีแฉะหำแฉะไปเลยนะครับเนาะ โอ้ ขออนุญาตจับเลยครับ โอ้ เนาะ โยปูเอ้ย อย่าขี้ร้ายผมเลยจักโตนะครับเนาะ เพราะว่าสิได้เป็น เขาเรียกว่าภารกิจดักกบเคโรนี่ ครั้งแรกมันน่าจะได้นะครับ นี่เป็นบ่ได้ตัวนะ โอ้ เสียใจเถอะวะ ว่านี่ครับ ทุกทีเลยกูครับ ข้าวออกรวงต้องมาครับ ต้องมา ของอย่างนี้มันต้องมี ทำบ่ใส่เบ็ดกับก้นกี่ปูนกับปู โอ้ย มันเกี่ยวกันไหมนี่ <laughs> โอเคนะครับ นี่ละ บริเวณ โอ้ นะครับ ปลาบอนครับ ฤดูนี้มันน่าจะเป็นปลารื่นนะครับ <laughs> ไม่ยังเลยปลารื่น ปลาบืนครับ <laughs> เฮ้ย ต่อไปจะอยู่ โอ้ นี่ บริเวณนี้ โอ้ นะครับ ปลาซิวก็มีนะครับนะ ปลาซิวอ้าวครับ บ้านผมปลาซิวอ้าวนะ โอ้ นี่ครับ หลังจากเสร็จภารกิจเยี่ยมยามแงบแล้วครับ ก็สิพาคุณอ้อแอ้ไปพบแฟนเขานะครับ แฟนเขาไปทำงานที่ฮ่องกงครับ <laughs> ผมต้องไปกับคุณอ้อแอ้ครับเนาะ โอ้ น้ำตาจะไหลหลั่งคุณนาวาเอกครับเนาะ โอ้ เขามารับถึงที่แล้วครับ มา <laughs> อยู่คือขายหายคือไปป่าอ้อยครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วแหละ จะไปเรือนจำ โอ้ ไม่ใช่ ไปไอ้ สน. สักหน่อยครับเนาะ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้ แม่งเอ้ย โอเค พอดีผมพ้อกบครับ มันเต้นดองมื้อนี้ มันบ่ถืกแก้ผม ผมจะคุบแล้ว แม่น ผมได้แล้วหนึ่งตัว อย่างน้อยผมก็จับได้ครับนี่แหละ <laughs> น้ำตาจะไหล ไม่เถียงกูเลยสมนางวะ นี่ตัวนี้สไตล์หีขาดแล้วครับ โอ้ โอ้ <laughs> อย่างน้อยผมก็ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ผมจับได้ครับ มันบ่ถืกกันนี่ผม นั่นแหละ สมน้ำหน้า สไตล์หีขาดแล้วครับนี่ผมว่านะ ผมขออนุญาตล้างนะครับนะ โอ้ย สมหนังบ่ มันไม่อยากถืกอะไร ผมจับเอาก็ได้เนาะ <laughs> อย่างน้อยผมก็ได้แล้วครับหนึ่งเมล็ด เดี๋ยวผมหาขากัน เธอคนสวยทำงานตึกสูง ไอ้หนุ่มบ้านทุ่งซี้บักอย่างแซ่บเหลือเกิน โอ้ นี่ครับ โอ้ย หนึ่งเมล็ดครับ เอ้ย เคโรครับ สมน้ำหน้าบ่ ตายบ่ สไตล์หีขาดบ่ อย่างน้อยผมก็ดักไม่ได้ ผมก็จับได้ครับ นี่แหละ ตัวเถิกครับ แล้วต่อไปจะ โอ้ย ผมหามันบ่ถึง มันไปรีเขาหม้ออยู่นี่ไหม มันหมาเอา โอเคนะครับ ขออนุญาตย่างไปดูนะครับ ผมก็ถือโทรศัพท์ไปเลย เดี๋ยวกลัวมันจะตกน้ำครับ ถ้าตกน้ำไปแล้วมันตายให้เป็นแสงมาครับ ยิ่งไม่มีเงินช่วงนี้ ช่วงนี้ยิ่งแย่ครับ แนวแก้ผมก็ยิ่งจะหมดอยู่เนาะ โอ้ บ่ถึงทีเดียว ผมนี่มื้อนี้ โอ้ สาวน้อย มาเบิ่ง มาพี่น้องลุงป้าน้าอา นี่ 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 ว้าย พี่ใจตัว ว้าย ตาจะไหล นี่ครับนี่ บ่โท ภารกิจแรกของผมที่ผมนี่ครับ มาใส่แงบ ใส่เงือบ ใส่งาบ เห็นไหม เด็กน้อย นักเรียนดูหำครูร่วม ไม่ใช่ดิ หำครูร่วมมันน้อยไป นักเรียนดูหำครูต้อย นี่แหละ โอเคดิ นักเรียนดูหำครูปี้ โอ้ ได้เหมือนกัน ได้อยู่ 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 นี่ครับ หนึ่งเมล็ด โอ้ย ดีใจถูกปะ โอเคนะครับ ผมตั้งก่อนเด้อ เบย ลูกกระรอกหากินกับหมา ซี้บักอย่างแซ่บ มันเป็นหน่อยเป็นผมนี่แหละแก้ว ขออนุญาตเก็บลึกขึ้นนะครับ โอ้ย มือผมว่าผมฝันดีนะเมื่อคืนนี้ครับนะ ฝันว่าผมได้กบ พี่เป็นพี่บ้าได้กบไหมครับ โอ้ รู้ซะ เห็นเมล็ด โอ้ย ลูกกระรอกหากินกับหมา ซี้กับบักอย่างแซ่บ ผมนี่ล่ะ อีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน ก็ดีใจนะครับ ครั้งแรกนะครับนี่ สองเมล็ด โอ้ เหี่ยซะละ เดี๋ยวผมจะหักขาไว้เลยครับ ผมย้านมันหลุด ดู เธอคนสวยทำงานตึกสูง ไอ้หนุ่มเก็บผักบุ้งห่างฉันเหลือเกิน โอ้ ไม่ครับ มันกินปลาหมอคางดำผมหมดไปสองตัวเลยครับ เออ สี่ตัวเลยนี่ นี่ครั้งแรกครับ ภารกิจ ใส่เงือบ ใส่งาบ ใส่แงบ หักขาจ้อย ไม่โลกสวยนะครับ ไม่ติดเรือ ไม่ติดเลย ติดหี ไม่ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอก โอ้ย ดูกันรอนะ หากินกับมัน ซี้กันว่าอย่างแซ่บเอาเด้อผู้เจ้าเอ้ย คันผู้ใดบ่ได้ผมถือว่าตามไม่ถึงของห้างนะครับเนาะ แต่ถ้าคนไหนได้ไปก็ตาหีขาดรากเดียว <laughs> โอเคครับ เป็นไงครับ ลูกกันรอหากินกับมัน ซี้ก็แซ่บคือว่าล่ะ โอ้ มันสาวเนาะ โอ้ มันก็ดีใจแต่ว่า โอ้ ผมตื่นเต้นอีหลีพี่น้องลุงป้าน้าอา ผมตื่นเต้นไหม ผมได้กบเทื่อแรกครับนี่ ผมใส่เทื่อแรกนี่ ผมตื่นเต้นบ่ยากเลยไหม <laughs> ก็ดีใจฝุดๆ แต่ว่า โอ้ ผมถือไปนำ ผมอย่ามาลักออกครับ โอ้ย นะ ดีใจฝุดๆ หนึ่งหลัง ให้ล่ะ นี่ครับ นี่ เป็นไงครับ ดูอารมณ์ดีแล้วครับ อารมณ์ดีแล้วนะ นี่แหละ เบ้ย เห็นได้ครับ <laughs> ดีใจจัง ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ ได้กบตัวหนึ่งนี่ <laughs> หลังสุดท้ายจะเป็นยังไง มาลุ้นมาชมมาเชียร์มาด้วยกันครับ ดูกันให้ยาวๆ ไปครับ ตาเปียกหีแฉะหำแฉะไปเลยครับ ประเภทดูผมนี่เนาะ ถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปอีกหลายวันเลยนะครับ ผมจะบอกไว้เลย ทำไมเหรอ เน็ตผมเบิดครับ แป๊ว โอเค หลังสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ มาดูครับ มาดู ใช่ป่ะครับ โอ้ พูดเลยคุณ ไปครับ ไปยังครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ คนตื่นเช้าก็จะเข้าใจกันดีครับ นี่แหละ โอ้ย มันคือตื่นเต้นแต่ว่า หลังนั้นมันจะเป็นยังไงไม่รู้ เห็นงองแงกงองแงก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หนึ่งตัวครับ โอ้ เป็นปะ น่าจะแม่นครับ น่าจะแม่น น่าจะแม่น เป็นไงครับ โอเคนะครับ ผมจะขอจบการรายงานจากทีมงานข่าว CNN หรือ BY ทีมครับนะ ถ้าใครน่าจะถึงนะครับ ผมก็ขออัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีผีเลียหัวครับเนาะ